พิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่วัดโรงวาดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พระโสพลวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดโพประถมมาวาสเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยทางวัดโรงวาดค่ะ ก็ร่วมกับโรงเรียนจุลสมัยสงขลาจัดขึ้นค่ะ
รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนนะคะได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา รวมทั้งสืบทอดประเพณีอันดีงามของสังคมไทย ที่เยาวชนพึงกระทำต่อผู้มีพระคุณ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมกิจกรรมด้านศาสนาและวัฒนธรรม ให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ด้วยการศึกษาธรรมะทำให้เยาวชนได้รับความรู้ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในปีนี้ก็มีเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสงขลารวมทั้งสิ้น 31 คนค่ะ เป็นเด็กนักเรียนอายุระหว่าง 11-15 ปี ระยะเวลาในการบรรพชาระหว่างวันที่ 2 ถึง 22 เมษายน 2560 ค่ะ